ทุกกรุ๊ปที่สภากาชาดใกล้บ้านประสงค์ส่งต่อโรงพยาบาลสังขะโรงพยาบาลสุรินทร์โรงพยาบาลปราสาทนะคะคุณผู้ชมสามารถไปบริจาคกันได้ที่สภากาชาดใกล้บ้านท่านนะคะ
เด็ก มันมือมันรู้
เพื่อสำรองเลือดไว้ใช้ตามโรงพยาบาลชายแดนค่ะ
มันไม่ยอมเอาแล้วมันเอา ของเรา1 ต่อ 50,000 ไม่เอาเอาละเอียดแล้วมันเห็นชัด1 ต่อ 50,000 กับ 1 ต่อ 200,000มันห่างกันเยอะ ต้องดู
คนไทยใช่ไหมคะตอนนี้รายงาน 9ค่ะ9 จาก
เขาบอกว่า 400 เมตรอ่ะ 400 เมตรอ่ะที่มัน
10จุดนะคะ
กินเข้ามา
เยอะสุดที่ปั๊มปตท.
ที่มันกินมาหาเราอ่ะ
ที่กันทรลักษ์ค่ะตรงนั้นโดนไป 6 รายนะคะที่เสียชีวิต
แต่ว่าถ้าใช้ 1 ต่อ 50,000 อ่ะ มันเห็นชัดเลยว่าเป็นของเราฝั่งเรา
ที่เหลือก็เป็นประชาชนตามบ้านเรือนที่มีการยิงจรวด
ใต้ที่
ไปลงนะคะ
ได้แล้ว
ทุกคนอยากไปจีนไม่เป็นไรค่ะคุณรัตนะ
นะ ไปทำอะไรอ่ะ
ไปจากที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะต้องไปที่สภากาชาดไทยแต่ฝ้ายไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลใกล้บ้านเนี่ยจะบริจาคได้ไหมลองไปติดต่อสอบถามก่อนก็ได้ค่ะบอกว่าประสงค์จะส่งไปให้โรงพยาบาลที่รับบริจาคของแนวชายแดนนะคะ
เออมันน่าจะไปเกาหลีเหนือนะมันจะไปทำไมเกาหลีใต้ เหรอ
ตามโรงพยาบาลประสาทสังขะนะคะแล้วก็โรงพยาบาลอื่นๆ
อยู่ดีจ้า
ตอนแรกมีข่าวบอกไปจีนค่ะคุณกระต่ายมีข่าวบอกไปจีนแต่ว่าเครื่องลำนั้นไปลงที่เกาหลีใต้นะคะเหมือนเป็นการสับขาหลอกนะคะไม่ได้ไปที่จีน
มันไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่ ต้องบัญชาการ โอ้ย
คุณทรายบอกว่าไปที่โรงพยาบาลจังหวัดทุกแห่งได้ค่ะโรงพยาบาลจังหวัดทุกแห่งนะคะ
เออที่ร้อนไม่ไป
ตอนนี้มีอัปเดตเพิ่มเติม ฝั่งไทยนะคะเสียชีวิต
มาเลย 4 โมง 3 โมง
41 แล้วก็เจ็บ 35 เป็นทหาร1ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะตอนนี้ทางกองทัพที่2นะคะ มาแล้ว
ไกลเนี่ยมันนานแล้วนะใกล้
คุณผู้ชมคะตอนนี้ทางกองทัพที่2 มีการสรุปสถานการณ์ไทยตอบโต้การโจมตีของกัมพูชาในเวลา 15 นาฬิกาค่ะ โดยช่องบกนะคะทั้งสองฝ่ายตึงกำลังช่องอานม้ายึด F16 ทิ้งใส่ที่ทางกัมพูชา พื้นที่ชำแปลงเกิดการทรลักษ์ใช้รถถังเข้าตีพื้นที่ ส่วนการทุบผีเดือน 5 เมษายนตวนใช้ F16 ช่องทางเข้าค่ะ จุดตรวจการเขาตาสมทำลายรถถังกัมพูชาได้จำนวน2คัน ที่เขาพระวิหารวัดแก้วใช้รถถังระดมยิงส่งทหารราบเข้ายึดภูมะเขือค่ะ ปัจจุบันสามารถทำลายกระเช้าส่งกำลังได้บางส่วน ช่องจอมค่ะโจมตีกันไปมาอยู่นะคะ พื้นที่ปราสาทตาควายกัมพูชาวางกำลังฝ่ายไทยเข้าตีระลอกที่2พื้นที่ปราสาทตาเมืองธมไทยวางกำลังกัมพูชาพยายามเข้าตีค่ะ นี่ก็เป็นการสรุปสถานการณ์ตอบโต้กันอยู่ในเวลา 15 นาฬิกานะคะ เริ่มมีการตอบโต้กันอยู่ค่ะ โดยเมื่อคืนที่แล้วทางกองทัพภาคที่ 2 ยังคงโพสต์ข้อความยืนยันนะคะ ว่าไทยยืนยันใช้สันติวิธีมาโดยตลอดและไทยตอบโต้เฉพาะพื้นที่ทหารเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ ส่วนข่าวที่ฝั่งคแมร์รูได้มีการโพสต์ภาพทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะหัวหน้าพาณิชย์พร้อมข้อความระบุว่าไทยยอมจำนนต่อรองนั้นทางกองทัพภาคที่ 2 ยืนยันว่าเป็นข่าวปลอมนะคะ ไม่ใช่ข่าวจริง ถ้าคุณผู้ชมอยากได้รับฟังรับชมหรือติดตามข่าวสารที่ถูกต้องแม่นยำ 100% ให้ติดตามได้ที่เพจ Facebook กองทัพบก เพจ Facebook กองทัพภาคที่ 2 แล้วก็เพจ ขออภัยค่ะ เพจ Facebook ทีมโฆษกกองทัพบกนะคะ และข่าวที่ฝั่ง Fresh News International ซึ่งเป็นสื่อกัมพูชาโพสต์ข้อความเป็นภาพนะคะ แล้วก็บอกว่ากองกำลังกัมพูชาควบคุมวัดท่ากระดี่ได้เต็มรูปแบบขับไล่ทหารไทยออกก็เป็นข่าวปลอมเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งกัมพูชาไม่ได้เข้าควบคุมวัดท่ากระดี่ได้เต็มรูปแบบและขับไล่ไทยออกตามที่มีการเสนอข่าวไปตามสื่อกัมพูชานะคะ จะบอกว่าเป็น fake news นะคุณผู้ชมรวมถึงที่บอกว่ากองทัพกัมพูชายิงเครื่องบินรบไทยตกนั้นก็ไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะหลังจากที่เครื่องบินรบของไทยทั้ง 6 ลำไปยิงไข่ใส่ฝั่งกัมพูชาเสร็จก็บินกลับมาอยู่ฐาน
ที่กัมพูชาได้มีการใช้อาวุธโจมตีเข้ามายังบ้านเรือนประชาชนเข้าที่ความมั่นคงในบ้านเรือนประชาชนได้เสียชีวิตบางส่วนบาดเจ็บสาหัสนะคะเป็นอัมพาตก็มีนะคะรวมถึงปั๊มน้ำมันที่เป็นข่าวที่เราได้เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะตามโซเชียลนะคะก็พังกันไปนะคะ ชีวิตค่ะในปั๊มน้ำมันด้วยจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
เห็นการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ค่ะทหารนะคะรถถัง การเคลื่อนย้ายกำลังพลนะคะของฝั่งไทย เห็นแล้วพยายามอย่าถ่ายภาพอย่าถ่ายคลิปอย่าเผยแพร่ช่องทางโซเชียลนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับนับ1 2 3สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมผ่านช่องทางออนไลน์ PPTV HD36 นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Live หรือว่า YouTube Live นะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาติดตามสถานการณ์ หลังจากที่จะมีการประชุมสมช.เสร็จสิ้นนะครับก็จะรอฟังผลมติว่าในที่ประชุมนั้นจะมีการประชุมอย่างไรซึ่งเบื้องต้นนะครับการประชุมสมช.วันนี้ก็มีการประชุมตั้งแต่ตอนเวลา 14 นาฬิกานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นเวลา 2 ชั่วโมงแล้วซึ่งก็คาดว่าอีกประมาณสักไม่เกิน 10-15 นาทีเนี่ยก็น่าจะมีการลงมาแถลงผลการประชุมนะครับโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยครับในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการนายกรัฐมนตรีครับ คุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเล่าเรื่องเท้าความให้ฟังก่อนนะครับ ก็สืบเนื่องจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชานะครับผม เมื่อช่วงเช้าวันนี้ก็ได้มีเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเวลา 7:38 น.นะครับโดยเราทราบข่าวมาว่าทางกัมพูชานั้น ได้ใช้โดรนบินเพื่อมาตรวจสอบกองกำลังของไทยว่าเราวางกองกำลังฝ่ายไทยเนี่ยไว้บริเวณจุดไหนตรงบริเวณ ปราสาทตาเมืองธมนะครับขออภัยครับตรงปราสาทตาเมืองครับ จากนั้นก็ได้มีการเคลื่อนไหวฝ่ายกองกำลังกัมพูชาโดยนำอาวุธ เข้าประจำบริเวณด้านหน้า แนวรั้วลวดหนามพร้อมกองกำลังพล6นายนะครับพร้อมอาวุธ ครบมือ คุณผู้ชมครับใกล้แล้วครับผมเรามา ฟังแถลงจากทางการไทยกันครับว่าเราจะมีมาตรการอย่างไรเพราะว่า ล่าสุดทางการไทยตอนนี้ก็ได้มีการตอบโต้ทางฝั่งกัมพูชาแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเครื่องบิน F-16 มารวมถึง ล่าสุดเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ไปถึง UN เพื่อร้องเรื่องต่อศาลโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คืบหน้ากันครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อรับทราบข่าวสารแล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับ ฟังข้อมูล ข้อเท็จจริงกันในช่วงเวลานี้ฟังกันสดๆกันเลยครับ
เช็ค 1 2 3 one two check one.
อีกสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมก็ใกล้ลงมาเต็มที่แล้วสำหรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยนะฮะนายภูมิธรรมเวชยชัยจะเป็นผู้ลงมาแถลงผลการประชุมสมช.ในวันนี้ครับ ถึงสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชาซึ่งตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบ โดยตรงนะครับสำหรับประชาชนชาวไทย มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ล้มบาดเจ็บเป็นจำนวนหนึ่งเลย
ไม่เกิน10 นาทีขออภัยไม่เกิน10 นาที เราก็จะ ออกมาให้สัมภาษณ์กับเราว่า แล้วแหละแต่ว่าน่าจะไม่เกิน10
ครับครับ
นาทีขออภัยไม่เกิน10 นาที เราก็จะออกมาให้สัมภาษณ์กับเราว่า แล้วแหละแต่ว่าน่าจะ ท่านรองบอกนะคะว่า จะมา ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ ว่า ของจริงนะคุณผู้ชมรอบนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันนะคะ ของภูมิธรรมค่ะ
ห่างหน่อยไหม ได้ยินป่ะ ครับเย็น มันก็เพิ่งไปไหน เรียบร้อยครับโอเค หรือ เป็น มันก็ต่อเลย ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ เนี่ยปรับมานิดนึงก็ดีผมจะได้พูดดัง ครับก็ ได้ยินไหมครับโอเค ครับวันนี้ที่เป็นการประชุมก็เป็นการประชุม สภาความมั่นคงนัดพิเศษนะครับเพราะว่า อันเนื่องมาจากเกิดเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ซึ่งมีการปะทะกันนะครับที่ชายแดนนะครับระหว่างไทยกัมพูชานะครับก็วันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญหลายเรื่องนะครับก็เลยได้ใช้ ระเบียบการเสนอ กฤษฎีกาที่เสนอเรื่องให้เป็นการประชุมครม.นัดพิเศษไปด้วยนะครับโดยเชิญท่านเลขาครม.มาร่วมทั้งหมดเป็นไปตามมาตรา 8 นะครับวรรค 2นะครับของกฤษฎีกาที่เสนอเรื่องเข้าประชุมครม.นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการประชุมสภาความมั่นคงและก็เป็นการประชุมครม.ไปด้วยเพราะหลายเรื่องเนี่ยต้องใช้มติครม.ในการรองรับในการดำเนินการนะครับ ประเด็นแรกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เป็นสถานการณ์ที่นะครับ ได้มีเหตุปะทะกันซึ่งเท่าที่รับรายงานจากทางหน่วยทหารที่เกี่ยวข้องแล้วก็ ส่วนของประเทศเราที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือเป็นการยิงเข้ามาของทางกัมพูชาก่อนนะครับแล้วก็ได้เกิดเหตุบานปลายขึ้นนะครับจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันตั้งแต่เช้ามาก็มีการใช้อาวุธในระดับต่างๆกันนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือการยิงของกัมพูชาได้ใช้อาวุธหนัก ในการยิงเข้ามาในเขตแดนของประเทศโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนยิงเข้ามาในเขตที่มีเกี่ยวข้องกับพลเรือนและก็มีพลเรือนของเราเสียชีวิตนะครับทั้งหมดขณะนี้ตัวเลขล่าสุดคือ11คนนะครับเป็นพลเรือน10คนเป็นทหาร1คนนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บ28คนนะครับเป็น24คนเป็นพลเรือนอีก4ท่านเป็นทหารนะครับอันนี้เราประณามว่ามีการใช้อาวุธหนักที่รุนแรงไม่มีเป้าหมายนะครับแล้วไม่ได้จำกัดเฉพาะ เขตการต่อสู้นะครับเป็นการยิงเข้ามาแล้วก็ก่อให้เกิดเหตุการณ์ได้เกิดขึ้นนะครับมีบางลูกเนี่ยเข้ามาที่ปั๊มน้ำมันมาที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยยิงลงเข้ากลางโรงพยาบาลนะครับแล้วก็บางส่วนก็ห่างจากพื้นที่ในโรงพยาบาล3 กิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราขอประณามเพราะเป็นการใช้ กำลังและก็ดำเนินการบนไม่ได้ยึดกลุ่มในเรื่องของ กฎหมายระหว่างประเทศนะครับที่ต้องคำนึงถึงและต้องปฏิบัติที่เคร่งครัดนะครับอีกประการหนึ่งก็ถือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่ใช่ประกาศสงครามนะครับเราไม่ได้ประกาศสงครามแต่เป็นเรื่องแค่การปะทะกันซึ่งก็จะต้องใช้เรายังยืนยันหลักการว่าต้องใช้สันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรงแล้วก็ต้องพยายามพูดคุยกันในการแก้ไขปัญหาแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะที่มีการยั่วยุจากทางกัมพูชาตลอดนะครับแล้ว เราป้องกันตัวเราเองกับป้องกันอธิปไตยของประเทศนะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญและเรายอมไม่ได้ที่จะมีลักษณะที่จะบุกรุกหรือ ในการที่จะ ละเมิดอธิปไตยของประเทศเราเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการปกป้องตัวเองและก็ในการดูแลอธิปไตยของประเทศนะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการกระทำที่เกิดขึ้น อย่างน้อย2 ครั้งติดต่อกันในเขตพื้นที่ที่มีการเดินลาดตระเวนซึ่งเคยเดินลาดตระเวนเก่าระหว่างฐานเรากับฐานกัมพูชาตามข้อตกลงเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เกิดปัญหาก็คือเมื่อก่อนนี้เราเดินกันตรงหลอดเวลาตรงนี้ไม่เคยมีปัญหาตอนนี้มีการระเบิดขึ้นแล้วก็ ครั้งล่าสุดเนี่ยก็ทำให้เราสูญเสีย เจ้าหน้าที่ฐานของเราเนี่ยขาขาดขาขวาขาข้างขวาขาดนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องแสดงความชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ ขณะนี้เราได้เตรียมการในการที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ทางกองทัพนะครับได้ดำเนินการในการที่จะปกป้องอธิปไตยในพื้นที่อย่างเต็มที่นะครับใน กองทัพภาคที่2เป็นผู้รับผิดชอบและขณะนี้เราได้ให้อำนาจของทหารในการที่จะใช้มาตรการต่างๆตามความจำเป็นนะครับโดยพยายามยึดหลักของกฎหมายระหว่างประเทศนะครับเพราะสถานการณ์มันฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะไม่มีเวลาที่มา รอขออนุญาตอะไรก็เขาก็ดำเนินการไปตามขอบเขตแล้วก็แจ้งให้เราทราบโดยเร็วนะครับ อันที่สองคือ ขณะนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ประมาณ4จังหวัด นะครับก็คืออุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษบุรีรัมย์และก็สุรินทร์นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ยังควบคุมอยู่ในพื้นที่เหล่านี้อยู่นะครับแต่ว่าเราก็มีความระมัดระวังและก็ป้องกันชายแดนเต็มที่ได้ให้กระทรวงมหาดไทยอพยพคนออกจากพื้นที่ให้ไกลกว่า50 กิโลเมตรเพราะว่าถือเป็นระยะที่จะปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็เราได้สั่งการให้มีการอพยพแล้วดูแลประชาชนแล้ว ก็ดำเนินการในแต่ละที่ซึ่งมีแผนดำเนินการรออยู่แล้วแล้วก็เคยวางไว้แล้วและได้ดำเนินการอย่างเรียบร้อยนะครับ ขณะนี้เราได้มีมติที่ประชุมซึ่งถือเป็นมติครม.ด้วยคือว่าให้ดูแลประชาชนพี่น้องต่างๆเนี่ยอย่างดีที่สุดนะครับเต็มที่โดยการดูแลเยียวยาผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะครับอันนี้ก็มีกฎระเบียบที่เราวางไว้อยู่แล้วได้มอบหมายคนต่างๆให้ชัดเจนโรงเรียนก็มีการปิดแล้วนะครับในระยะรัศมีที่ใกล้เคียงกันในบริเวณชายแดนที่เกิดเหตุการณ์นะครับก็ได้มีการกระทรวงศึกษาก็ได้ปิดไปเรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการดำเนินการในการที่จะ เปลี่ยนแปลงโรงพยาบาลอำเภอในบริเวณชายแดนนั้นให้เป็นโรงพยาบาลสนามและก็ได้อพยพคนไข้นะครับที่บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยเป็นกลับไปสู่แนวหลังที่เกินอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับก็ ส่วนมาตรการต่างประเทศเนี่ยได้ดำเนินการไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่ทราบนะครับก็คือว่าเราลดระดับความสัมพันธ์เรียกทูตของเราคืนและก็ส่งทูตเขากลับไปประเทศเขานะครับก็ยังคงอยู่ในระดับนี้นะครับซึ่งก็ถือเป็นระดับที่รุนแรงที่สุดในทางการทูตแล้วนะครับก็ทั้งหมดมีประมาณแค่นี้ไม่ทราบมีประเด็นอะไร
ในระดับรัฐบาลเองจะมีการคุยกันระหว่างสองประเทศไหมคะเพื่อไม่ให้เหตุการณ์บานปลายไปกว่านี้
ตอนนี้ต้องให้เรื่องยุติก่อนนะครับเพราะเราไม่ได้เป็นผู้เริ่ม นะครับ แล้วก็ถ้าแสดงความจริงใจต่อกันก็สามารถคุยกันได้แต่ขณะนี้เรายังรู้สึกว่า ทางฝ่ายเขาเป็นฝ่ายยั่วยุและริเริ่มเพราะนั้นเราก็ต้อง ดำเนินการไปตามความครรลองที่มันเกิดขึ้นนะครับ
เรื่องงบฉุกเฉินในการช่วยประชาชนในพื้นที่ฮะทางจังหวัดสามารถเบิกจ่ายได้เลยใช่ไหมครับ
เขามีมาตรการเขาอยู่แล้วในยบในกองทุนที่มีอยู่
ในที่ประชุมได้รับรายงานไหมครับว่าความเสียหายของฝั่งกัมพูชามากน้อยแค่ไหน
ขออนุญาตไม่พูดเรื่องยุทธการ
ตอนนี้มีข่าวว่าสมเด็จฮุนเซนบินออกนอกประเทศแล้วฮะเราทราบแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ทราบครับไม่ได้ติดตามเรื่องตรงนั้นนะครับเราสนใจเรื่องของคนในประเทศเราและก็สนใจเหตุการณ์ปะทะกันที่จะเกิดขึ้นและบานปลายเพื่อคำนึงถึงชีวิตของทหารหาญเราแล้วก็คำนึงถึงชีวิตประชาชนของเรา
ทางกัมพูชามีการล่อนหนังสือหา UN แล้วทางไทยเราจะมีการดำเนินการ
จริงๆรัฐมนตรีต่างประเทศเมื่อคืนได้คุยกับเลขา UN แล้วแล้วก็ได้คุยกับ
เลขาของ
เลขาของประธาน เลขาของสภาความมั่นคงนะครับ และของสหประชาชาติเราได้พบแล้วได้คุยด้วยตัวจริง นะครับท่านเลขาท่านรัฐมนตรีต่างประเทศตอนนี้ท่านอยู่ที่นิวยอร์ก นะครับก็ได้พูดคุยประสานกันตั้งแต่เมื่อคืนที่จะให้กระทรวงต่างประเทศได้ใช้มาตรการต่างๆแล้วก็ได้เล่าสถานการณ์ต่างๆให้ฟังนะครับได้ชี้แจงเรียบร้อยแล้ว
พอจะเปิดเผยได้ไหมฮะว่ารายละเอียดของหนังสือที่เราล่อนไปหา UN เนี่ย มีรายละเอียดยังไงบ้าง
ก็เป็นการเล่าสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องแล้วก็เดี๋ยวกระทรวงต่างประเทศจะแถลงอีกครั้งหนึ่ง คือผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับเราไม่ได้ปกปิดอะไรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนนะครับเรายืนยันว่าโดยหลักการการที่จะเกี่ยวข้องกับอธิปไตยของประเทศและการบุกเข้ามาในประเทศไทยนะครับเราปกป้องตัวเราเองอันนี้เรายืนยันหลักหนักแน่นนะครับแล้วก็ยืนหลักของกระทรวงต่างประเทศที่พูดมากับรัฐบาลได้แสดงออกไปเนี่ยชัดเจนแต่ว่าหลายเรื่องเนี่ยเราอยากขอว่าบางอย่างมันยังพูดไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งในด้านยุทธการพูดไปก็ยิ่งทำให้เขารู้ แล้วก็มันจะมีการเพียงพล้ำหรือเสียเปรียบในทางการยุทธการต่างๆ
ทางกองทัพมีการขีดเส้นไหมคะว่าปฏิบัติการของเราเนี่ยจะยุติได้ก็ต่อเมื่อ เป็นเหตุการณ์แบบไหนอะคะ
ก็เหตุการณ์เร็วให้เหตุการณ์เข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดและมีข้อยุติที่เพียงพอ
วันนี้
ขณะนี้เราได้รับการติดต่อจากทางกัมพูชาหรือยังคะจากเหตุการณ์ปะทะวันนี้มีสัญญาณมีอะไรหรือยังคะว่าแนวโน้มที่มันจะเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นมันจะนานไหมคะ ที่จะปะทะกัน
ก็ ได้ยินทาง social media ฮะ ยังไม่ได้มีการคุยอย่างอื่นฟังจาก social media ซึ่งจริงไม่จริงก็ยังไม่รู้
ถ้าครับแต่เมื่อกี้ท่านบอกว่าทางกัมพูชามีท่าทียั่วยุยังไม่พร้อมเจรจาแต่ว่าถ้าอยากจะให้ เหตุการณ์มันสงบโดยเร็วคือเราจะมีวิธีการยังไงครับท่าน
ก็วิธีการมันพูดไม่ได้หรอกครับนะครับเขาต้องยุตินะครับยุติความรุนแรงนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่าต้องระมัดระวังเรื่องข่าวลือ และถ้าข่าวไม่ชัดเจน ก็ต้องระมัดระวังอย่าเผยแพร่ เพราะมันเป็นการทำให้เกิดความรุนแรงที่อาจจะรุนแรงมากเกินไปกว่านี้ยืนยันว่าทางกองทัพสามารถที่จะดูแลประเทศได้ปกป้องประเทศได้มีความพร้อมทุกอย่างแต่ว่าถ้าบานปลายไปหรือไปทำสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกระเทือนกับชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน เราได้ให้ตำรวจนะครับลงไปทำหน้าที่ในการดูแลทรัพย์สินของประชาชนที่อพยพออกจากพื้นที่แล้วนะครับ
คือหลังจากนี้ถ้ากัมพูชายังแรงมาไทยก็แรงกลับใช่ไหมครับกองทัพเต็มที่ได้เลย
ก็เราจะดูแลตามสถานการณ์โดยไม่ให้อธิปไตยเราเสียหายไม่ให้ประเทศเสียหาย อย่าไปพูดหรือถามคิดว่าเราจะรุนแรงไปรุนแรงมาการพูดเนี่ยมันไม่ดีเท่ากับการทำนะครับถ้าการทำที่ดีมันก็จะแก้ปัญหาได้พูดไปเนี่ยมันมีแต่ยั่วยุ
จำเป็นต้องดึงองค์กรระหว่างประเทศมาเป็นตัวการเจรจาไหม
ยังอะครับตอนนี้เราอยู่ในระหว่างที่เราดำเนินการแล้วก็แจ้งให้ทราบ เรียนรู้ให้องค์การระหว่างประเทศได้ทราบตามนี้นะครับ
ท่านรองคะ
ก็น่าจะพอแล้วนะ
ท่านรองคะการปกป้องอธิปไตยของไทยของประเทศไทยเราเนี่ยค่ะที่บริเวณแนวชายแดนเนี่ยขณะนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นการ ประกาศสงครามกับทางกัมพูชาไหมคะ
ก็ตะกี้เรียนแล้วครับยังไม่ใช่เรื่องการประกาศสงครามตอนนี้เป็นเรื่องการปะทะกันแล้วก็พยายามจะหาข้อยุตินะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเรายืนหลักที่ว่าเราจะป้องกันอธิปไตยของประเทศแล้วก็ป้องกันตัวเองนะไม่ให้ถูกลุกรานและไม่ให้ประชาชนเราประสบปัญหา
ท่านรองอยากจะบอกประชาชนตามแนวชายแดนจังหวัดอื่นๆที่อยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาอย่างไรบ้างอะคะ
นะครับ ก็อยากเรียนอย่างนี้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับรัฐบาลเป็นความมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนเรายืนหลักหนึ่งก็คือเราไม่ยอมสูญเสียอธิปไตยของประเทศเรานะครับเราปกป้องตัวเราเองอย่างเต็มที่แล้วอยากให้พี่น้องประชาชนว่ารัฐบาลจะรับผิดชอบดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็กระทำทุกอย่างเท่าที่เงื่อนไขเราทำได้อย่างสุดความสามารถ โอเคนะครับขอบคุณนะครับ
ท่านคะในส่วนของแรงงานกัมพูชาค่ะเรายังคงผ่อนผันให้อยู่ในประเทศไทยอยู่ไหมคะ
เอาเรื่องสงครามที่กำลังจะเกิดก่อนขอบคุณครับ
ก็เมื่อกี้บอกไม่มีสงคราม
ก็เขาจะเป็นอย่างนั้นแต่เราก็ไม่อยากให้มันเกิดไงนะฮะ ก็ไม่อยากให้มันมีความรุนแรงเกิดขึ้นเอาเปลี่ยนใหม่ไม่อยากให้ความรุนแรงเกิดขึ้นเอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ
บริเวณสระแก้วจันทบุรีตราดนี่ก็คือ ท่านรองคะที่สระแก้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราได้มีการ ติดไว้ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะป้องกันการ มาปะทะ นิดนึงก็ได้ค่ะสระแก้วก็ละเอียดอ่อน
ไม่ละเอียดหรอกมีแต่หัวหินไม่ละเอียด
เป็นห่วงรั้วเป็นห่วงรั้ว